แล้วนั้นหมายว่าในเรื่องของโอรสรา แล้วเข้ามาพัก รอพระโอรสขึ้นหลังมายังบุรีศรี แล้วสองพระองค์ทรงรอ พระโอรสเสด็จกลับ พระมหาราชธานีแล้วจะตั้งนครไพศาลี โอ้แล้วไงน้องพี่ตามนิยาย ก็เชิญติดตามนิยาย ความสำเร็จของลูกนั้นคือยาอายุวัฒนะของพ่อแม่ พ่อแม่ทุกคนส่งลูกไปศึกษาหาวิชาความรู้เล่าเรียนภาคเพียรวิชา ก็เพื่อรอคอยความสำเร็จ โอกาสนี้กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่สำนัก ของพระอาจารย์เขาเรียกกันว่าสำนักวัดพรุล้อม ท่านอาจารย์ผู้มีสติปัญญาวิชาความรู้ เป็นสัตที่ศรัทธาของบรรดาสานุศิษย์ เดี๋ยวนี้ได้มีลูกศิษย์ลูกหา มาศึกษาหาวิชาความรู้อยู่กับพระอาจารย์ถึง3 พระองค์ จากพระโอรสมา2 ราชอาณาจักร ทุกๆวันพระอาจารย์จะให้การอบรม สั่งสอนในวิชาความรู้ วันนี้พระอาจารย์จะอบรมสั่งสอนกันด้วยวิชาใดเรื่องใด ถ้าพี่น้องทำความเข้าใจต่อมาครับท่าน เรานัตติปัญญาสมาอาภา ถือว่าปัญญาเป็นทรัพย์อันสูงสุดที่มนุษย์จะรู้ตื่นรู้ลึก หน่วยนาที่เรามาศึกษา โบราณว่ารู้สิ่งใดมีเต่าสู้เรารู้ในวิชา เพื่อจะได้นำพาชีวิต เดินไม่ผิดทาง แสงสว่างจากภายนอกแล้วมันเพียงบอกติด แต่ถ้ามีปัญญาในดวงจิต นี่นะเราเรียกว่ายอดของแสงสว่าง เราศึกษาหาความรู้รู้ต่างจะยกอย่างสู่อนาคต หมดกังวล พอสามพระโอรสที่จากวัง เหล่านี้เธอวังเพื่อจะมาศึกษา เราสามพระโอรสจากวังเพื่อวังศึกษาได้มาเรียนวิชา ทั้งบิดรมารดารอผล นี่แหละลูก วันนี้พวกเราก็ได้เข้ามานั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยลูกนะมันเป็นคุณสมบัติขั้นตอนของคนดี ในสำนักวัดพลูล้อมนี้พอมีสิทธิ์ มาศึกษาหาวิชาความรู้อยู่ซึ่งเป็นพระโอรส ถึงสามพระองค์ จากมาแต่ช่องรัฐอาณาจักร บุคคลที่หนึ่งคือองค์ชายไวยราชลูกนะ กระผมไวยราชขอกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพครับ เจริญพรลูก องค์ชายไวยราชเป็นพระโอรสของนคร ไพศาลี พระบิดรมารดามีโอรสเพียงผู้เดียวก็เรียกว่าลูกโทนครับผม ถ้าดีก็ดีไปเลยถ้าชั่วก็ชั่วไปเลยลูกเพราะมีผู้เดียว เพราะฉะนั้นจงนำความสำเร็จไปฝากบิดรมารดาลูกนะ ครับพระอาจารย์ที่เคารพผมจะ ศึกษาเพื่อนำความสำเร็จไปฝากพ่อแม่นั่นแหละลูก คนที่สองและที่สามนั่นคือพระโอรสหนูสิทธิ์และหนูชาติ จากพระมหานครโครนบ กระผมนุสิทธิ์กราบสวัสดีพระอาจารย์ครับ เจริญพรลูกกระผมนุศาสตร์กราบ สวัสดีพระอาจารย์ด้วยความเคารพนั่นแหละลูกหนูชาติเจริญพร สองพี่น้องนี่หนูสิทธิ์เป็นผีหนูชาติเป็นน้องครับผม แค่เปรียบประดุจเหมือนดวงตาสองข้างลูกเราต้องมองเห็นเป็นภาพเดียวกัน เราทำในสิ่งที่ดีอันเดียวกันเพื่อฝากพ่อแม่ลูกนะนำความสำเร็จครับผม คณีลั่งชุดนั้นนายเทง นายเทงนี่เป็นผู้ติดตามรับใช้ใกล้ชิดขององค์ชายไวยรักษ์ แต่ก็เป็นคนที่สนใจในเรื่องการศึกษาลูก อุตส่าห์มานั่งฟัง เพื่อจะได้รับความรู้ไปบ้าง ครับไม่ทราบว่ามีแก้คืนเรียนได้แล้วไหม เพราะวัยของผมก็รู้สึกมัน ไม่เหมาะไม่สมแต่แล้วแต่ว่าก็มานั่งเพื่อว่าได้รู้เข้าใจไปมั่ง เพราะพระโอรสต่างซ้ำนั้นเป็นผู้มาศึกษา ผมแค่ผู้ติดตามนี่อย่างนี้ ก็อย่างดีลูกนะ อย่างน้อยๆก็ได้ประโยชน์ครับ แล้ววันนี้นายนู่นนุยมันไปไหนเด้อล่ะ ผู้ติดตามมันต้องคนไม่ใช่ลูกเลยนายนู่นนุยให้ไปไหนแต่ละลูกวันนี้ เด้หนังอยู่ข้างล่างเด้ เรียนหนังสือก็หนังหน้าครูเลยลูก หนังลั่งครูแล้วมันรู้ไรอ่ะ มาหนังนี่หน่อย ไปหนังลั่งอาจารย์แล้วมันได้ด้วย ไว้หนังข้างหน้าครูวันแรกแต่ครูตามที่การนั่ง หนังลั่งดีว่าปลอดภัย แล้วก็ครูไม่ตามศิษย์เลยตามเคยอะลูก แต่เป็นครูก็ตามศิษย์แล้วมาสอนเพื่อ อ้าวทำไมพี่หนุ่ย เงินเดือนเอาเองอะ แต่ไม่ใจรู้ไรมาตามเราไปอ๋อแล้ว มึงแหละแดกจันปะต้มมาเจงกูออกแล้วพอได้ เปลือเอ้า จะปริญญามาคุณครู1 บวก 1เป็นเท่าไรเด็กชายหนูนุ้ยวันจะจบมาพลื้อยังไม่รู้จักบวกเลขที่ เขาถามว่าพี่หนุ่ยรู้หรือเปล่าเอ้าก็รู้เลยปักมาเรียนเนอะ แหล่เรื่องมันได้ เขาก็เรารู้เลยเรามาเรียนทำไรที่เรามาเรียนเพราะเราไม่รู้เนี่ย แล้วก็ถามเลยว่ารู้ว่าไม่รู้เลย ก็บอกปักตาม ผู้อำนวยการ48แล้วไปอำเภอทุกวัน แต่ถอยมาตามเราเด็กชายหนูนุ้ยนายอำเภอชื่ออะไรกว่าแล้วก็แวะไปตามหมดอ่ะ พี่หนุ่ยนี่แกแปลกช้างมันถ้ารู้ว่าคนมันไม่เหมือนกัน คนอย่างนายนู่หนุ่ยนี่เป็นบุคคลที่ก็เรียกว่ามีความคิดแคบๆเอาแต่ไว้ตัวเองสะดวก คณีวันนี้องค์ชายทั้งสามได้ขึ้นมาเรียนกันพร้อมแล้วลูกนะ6 เดือนที่มาอาศัยอยู่ในสำนักถูกต้องครับอาจารย์6 เดือนแล้ว พอก็ได้สอนไปทุกวันโดยการพูดพูดพูดไป เอาเรื่องนั้นมาเล่าเอาเรื่องนี้มาพูดเอาสิ่งที่องค์ชายไม่รู้มาพูด คณีพออยากที่ตามดิเรื่องอะไรล่ะครับพระอาจารย์ ว่าที่มาเรียนกันอยู่นี้เราได้ความรู้สักแค่ได้แล้วลูก รู้ตัวเองแล้วยังประเมินพ้นเลยยังว่า6 เดือนที่มาอยู่มันได้ความรู้กันแค่ไหนมั่งแล้ว เป็นเรื่องแปลกนะ พระอาจารย์ถามคำนี้ เราเข้ามานั่งฟังพระอาจารย์สอนทุกวันทุกวัน แต่เราได้ความรู้กันแค่ไหนอ่ะ นั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละ ข้องทุกอย่างมันมีข้องวัดลูก เราต้องการจะรู้ว่าน้ำหนักตัวเราหนักเท่าใดเรามีกิโลเข้ามาชั่งเข้ามาวัด จริงไหมลูกถูกต้องครับ เรามีเงินทองอยู่จำนวนเท่าใดเราก็นับได้ แค่นี้วิชาความรู้นี้ มันก็ยอมมีข้องวัดแต่เรารู้แล้วยังว่าอะไรเป็นข้องวัดวิชาความรู้พอตีตามดิ ศิษย์คนไหนรู้ว่าอะไรเป็นข้องวัด ยกมือลูก โอ้ ตอนหลังเปือนออกดอกแล้วเว้ย อ้าวนุ้ยยกมือแล้วพี่นุ้ยยกมือครับยกมือมาตอบตรงนี้มาให้เพื่อนได้ยิน เห็นไหมเก่งเราจึงอยู่หลังก็ดังชัดนะเก่งนะ มึงสังเกตแต่วงเล่าคนหนังลั่งมึกนัดว่าคนหนังหน้าลุยและ คนหนังหน้าว่างอีคุยรินจิบอยู่หันคนหนังลั่งนั่นนั่นเพื่อนส่งให้จักที